ต่อไปข้อที่ 13นักเรียนเหมือนข้อที่ 11 และข้อ 12 แต่ต่างกันนิดนึงว่าไอ้ทั้ง2ข้อที่ผ่านมาเศษมันเหลือเท่ากันแต่ข้อนี้เศษเหลือไม่เท่ากันแต่เป็นจำนวนนับตัวเดียวกันที่ไปหาร3ตัวนี้ลงตัวเพราะข้อนี้ก็ไม่แปลกเรียนถ้ามันเหลือเศษเท่ากันเนี่ยก็ลบเท่าเท่ากันแต่ถ้าเหลือไม่เท่ากันเนี่ยก็ลบตามที่โจทย์บอกมา77นะครับ ไปหารจำนวนนับมันเหลือเศษ5เหลือก็77ลบ5ซะ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยครับได้เป็น72 177ลบด้วย9ได้เป็น168ต่อไป220 299เหลือเศษ11ก็ลบด้วย11ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ288จากนั้นเสร็จนักเรียน เหมือนเดิมครับเรียนเอาไอ้3ตัวนี้ไปหาหรมซะนะครับ เอาไปหา หรมนะครับหา หรมซะ นะครับ เรียนการหาหรมโดยวิธีนี้ เรียนเลือกวิธีไหนก็ได้ครับอ้าว3ตัวนักเรียนครับตัวเลขก็ไม่เยอะเพราะฉะนั้นครูใช้วิธีการหารสั้นดีกว่า นะครับ มี72มี168มี288หารครับหารเลย ถือ นักเรียนหาอะไรหารได้นะครับ12ได้ไหมเรียน12อ๋อ12น่าจะได้ลอง12 12 6 72 12 1 12 12 4 48ได้ครับเรียน12 2 24 12 4 48ได้ครับมาเรียน อ้าว6คู่นี่ก็คู่คู่เอา2หารต่อได้อีกนักเรียน เอาง่ายใหญ่เลยครับ จึ๊บเอา2หารได้2 3 6 2 7 14 2 1 2 2 2 4หมดแล้วครับนักเรียนไม่มีตัวไหนหารต่อได้ละ เพราะฉะนั้นเราพบได้ไหมครับว่า จำนวนที่ไปหาร72 168แล้วก็208ได้ลงตัวคือเท่าไหร่ครับ นักเรียนก็เอา2คูณด้วยอะไรครับ เอา2คูณด้วย2เอา12คูณด้วย2เข้าไปได้กับ24นะครับเพราะฉะนั้น24คือหรมของเลข3จำนวนนี้ เพราะฉะนั้นถ้า24ไปหารจำนวนนี้จำนวนนี้จำนวนนี้มันจะลงตัวแต่ถ้าเอาจำนวนนี้ไปบวกด้วย5มันได้77จำนวนนี้ไปบวกด้วย9มันได้177จำนวนนี้ไปบวกด้วย11มันได้299มันจะเหลือเศษ5เศษ9เศษ11เพราะฉะนั้นเรียนได้คำตอบแล้วครับว่า จำนวนนับที่มากที่สุดที่ไปหารนะครับ77 177และ219แล้วเหลือเศษ5 9และ11ตามลำดับก็คือนะครับ24นั่นเองเพราะฉะนั้นเรียนตอบเลยครับ เพราะฉะนั้นจำนวนนั้นคือ จำนวนนับ นั้นคือ เท่าไหร่ครับ24เป็นคำตอบสุดท้าย ถามว่า24คืออะไรเรียน24คือจำนวนนับที่มากที่สุดที่ไปหาร3จำนวนนี้แล้วเหลือเศษเท่านี้นะครับนี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ